10 ดาราทำเงินสูงสุดจากฮอลลีวูดประจำปี 2021 จัดอันดับโดยนิตยสารวาไรตี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีรายได้จากแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งพวก Netflix หรือ Amazon Prime ด้วยครับ ไปดูอันดับ 10 ก่อนนะครับ Ryan Gosling ครับ 20 ล้านดอลลาร์จาก The Gray Man อันดับ 9 Sandra Bullock ครับ 20 ล้านดอลลาร์จาก The Lost City of D อันดับที่ 8 Julia Roberts ครับ 25 ล้านดอลลาร์จาก Leave the World Behind อันดับที่ 7 Jennifer Lawrence 25 ล้านดอลลาร์จาก Don't Look Up อันดับที่ 6 Mark Wahlberg 30 ล้านดอลลาร์จาก Spencer Confidential อันดับที่ 5 Leonardo DiCaprio 30 ล้านดอลลาร์จาก Don't Look Up อันดับที่ 4 Denzel Washington ครับ 40 ล้านดอลลาร์จากเรื่อง The Little Things อันดับที่ 3 Will Smith 40 ล้านดอลลาร์จากเรื่อง King Richard อันดับที่ 2 แชมป์เก่าครับ Dwayne Johnson หรือ The Rock รับค่าตัว 50 ล้านดอลลาร์จาก The Red One และอันดับที่ 1 คนใหม่ครับ ได้แก่ Daniel Craig เจมส์บอนด์คนล่าสุดได้ค่าตัวและส่วนแบ่งรายได้จากภาพยนตร์เรื่อง The Knives Out ภาคต่อมูลค่า 100 ล้านดอลลาร์ครับ